สวัสดีค่ะ เรานะคะ ช่อง
งานหลวงงานหลัก
family นะคะ โอ้ อันนี้หลิวเต๋อหัวนะคะ อันนี้เชือกอะไรนี่ โอ้ ใหญ่มากเลยอะ พลายเงินเหรอ อ๋อ พลายเงิน พี่บอลบอกพลายเงิน ตัวแรกหลิวเต๋อหัว อันที่สองชายาไข่เค็มนะคะ ป๊าด มีแต่พระเอกงาหล่อๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เราก็มารับชมบวชนาคช้างนะคะ บ้านตากลาง มีแต่พระเอกหล่อๆ ทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรนี่ โอ้ อันนี้พี่อะไร พี่ทันใจแล้วนี่ นี่พี่ทันใจนะคะ สูงมาก
เด็กคนไหวว่าเนาะ
โอ้ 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 ไม่เอา ไม่เอาค่ะ
เด็กคนไหวแล้ว
พี่ทันใจ สูง สูงไล่ๆ กับทันใจกับทองใบ อันไหนสูงกว่ากัน ครูทองใบ ทองใบสูงกว่า อ๋อ แต่ว่าสไตล์เดียวกันเลยเนาะ แบบสูงแบบหนาเชิดอะเนาะ อ๋อ เป็นน้องทองใบนะคะ เหมือนกันเลย แต่อาจจะหุ่นเพรียวหน่อยนะคะ โอ้โห มีแต่งาแบบใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ รู้จักรถหมอหรือเปล่าเนี่ย บางเชือกก็ยืนใต้ร่มนะคะ ใต้ร่มมะม่วงนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดร้อนมากๆ เลยนะคะ น้องช้างก็น่าจะประมาณเกือบ 100 เชือกได้นะคะ โอ้ อันนี้พลายอะไรเนี่ย ไข่เค็มหรือเปล่า เป็นงานนะคะ งานบวชนาคช้างนะคะ ประจำปีบ้านตากลางนะคะ เพราะว่าจะมีการบวชนาคช้างประจำปีเลยนะคะ ช้างก็จะมาเยอะ มาร่วมขบวนด้วยนะคะ แล้วก็มาแห่นาคช้างด้วยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพื้นที่รับรองเพื่อเตรียมความพร้อม
งาใหญ่มาก
ที่จะจัดท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ขึ้นนั่งช้างตามลำดับที่กระผมได้นำเรียนไปเมื่อเบื้องต้นนะครับ
ช้างตัวนี้ สุดยอด โอ้โห
เมื่อพร้อมแล้วเราก็จะได้จัดขบวนตามลำดับที่กระผมได้นำเรียนให้ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านนักท่องเที่ยวท่านพุทธศาสนิกชนคุณพ่อนาคแม่นาคทุกท่านนะครับ
มี ขาห้าด้วยนะ ขาที่ห้าขาที่ห้า
จะได้ร่วมขบวนอันยิ่งใหญ่นะครับ
มีแต่แบบงาแบบ
เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วน
ยาวๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้
ที่นั่งบน พื้นที่รับรองบนศาลาการเปรียญนะครับ จะได้ลงทะเบียนแล้วก็จะได้เรียนเชิญท่านได้ ประกอบพิธีในการร่วมแห่ขบวนหน้าช้างนะครับ ด้านบนศาลาเลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ในส่วนของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์
จอดได้เลยค่ะ
เชิญท่านขึ้นด้านบนเลยนะครับ จะได้ลงทะเบียนแล้วก็จะได้จัดลำดับในการนั่งช้างแต่ละเชือกนะครับ
ช้างเยอะมากเลยนะคะ
ขอขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะคะ เตรียมที่จะ
ในนาม
เตรียมขบวน
วัดแจ้งสว่างนะครับท่านพุทธศาสนิกชน
ที่จะแห่ลงไป วังพรุนะคะ
ชาวตำบล
ก็ช้างทั้งหมดเลยนะคะ
กระโช
ที่
แล้วก็ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ทั้งหมดอยู่ที่ในวัดเลยนะคะที่จะแห่ลงไปนะ
ถือว่างานนี้เป็นการยกระดับ
หลายเชือกมากเลย
สู่สากลนะครับ เป็นขบวนแห่หน้าช้างที่
อันนี้สีดอโจโจ้นะคะ
ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจำนวนช้างที่ร่วมขบวน
วันนี้ช้างแบบว่านิ่งมากเลยนะคะ นิ่งมาก
ในการแห่นาคในวันนี้มีทั้งสิ้นประมาณ 50 เชือกเป็นอย่าง
อ๋อ
ต่ำนะครับ แล้วก็จะมีขบวน
อย่างต่ำ 50เชือกนะคะ วันนี้
ช้างแฟนซีเป็นน้องช้างตัวน้อยๆนะครับ
อ๋อมีช้างแบบแฟนซีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามอีกรอบนึงนะคะ
ได้แต่ง ชุดสวยงามเป็นชุดแฟนตาซี ตอนนี้เป็นขวัญใจของเด็กๆไปแล้ว
โอ้ไปแล้วนะคะ
ต้นมะม่วงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านทางเจ้าหน้าที่จะนำเรียนท่านไปที่เกยเพื่อขึ้นนะครับ
ช้างเชือกแรก ไปแล้ว
เชือกที่ 7 นะครับ
วันนี้บอกเลยว่าเชือกไหนไม่เคยเห็นก็เคยเห็นนะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านกรรณิกาเจริญพันธ์นะครับ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เชือกที่
<laughs> เชือกไหนไม่เคยแบบไม่ค่อยได้ออกงานก็วันนี้ก็ออกมานะคะ
7 นะครับ นั่งเดี่ยวนะครับ
ได้เห็นกันแบบ
1 ท่าน
หลายเชือกมากๆเลย
ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ นำท่านสส กรรณิกาเจริญพันธ์นะครับ ที่ฝั่ง เกย ด้าน ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ใช่ครับ เชือกที่ 8 นะครับ ขอเรียนเชิญนางณัฐมนท่านณัฐมนสิริวัฒนวานิชนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
น่ารักมาก เชือกนี้น่ารัก
เชือกที่ 8 นี้นั่ง 1 ท่าน เชือกที่
โอ้แบบลายเชือกมากนะคะเดี๋ยวก็เดินออกมาแล้ว
9 นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านวีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และภรรยานะครับเชือกที่
นี่ก็จะเป็นบัวบาน
9 นั่ง 2 ท่านนะครับ นั่งคู่
ดำดีมากเลย
เกยขึ้นคู่จะอยู่ทางฝั่ง
สวย เชือกที่สองสามนะคะ
ข้างศาลาการเเรียนนะครับเคย ที่จะขึ้นนั่งช้าง
ชัยยา
สองท่านนะครับ ส่วนเกยที่นั่งหนึ่งท่านขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้พาท่านไปขึ้นเกยที่ฝั่ง
ชัยยาไปแล้วนะคะ หนูก็ไม่ค่อยรู้ช้างแบบเกือบทุกเชือกนะคะ รู้เป็นแบบบางเชือก
ใต้ร่มไม้นะครับ เกยสีชมพูนะครับ ถ้า นั่งหนึ่งท่าน ครับช่วงนี้
โอ้โห หนูชอบแบบช้างเชือกนี้มากเลย
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ
หนูชอบงาเขา
ได้นั่งประจำยัง
งาเขาแบบเหมือนดินสอเลยอะ
ช้างแต่ละเชือกนะครับที่กระผมได้นำเรียน
แหลมลงมาเลย
เชือกที่2นะครับจะเป็นท่านประสบเวียงเงินหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม เชือกที่3จะเป็นท่านพลตรีสาธิตเกิดโภคผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 เชือกที่4จะเป็นท่านอดุลภูนาเอกผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดรัตนบุรีและภรรยา เชือกที่5ท่านทรงรัตน์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และคู่สมรสนะครับ เชือกที่6ท่านพันตำรวจเอกชวานอุทัยพันธ์นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นะครับ เชือกที่7นะครับท่านสสกติกาเจริญพันธ์อดีตสมาชิกสภา ขออภัยนะครับอดีตสมาชิก
มาแล้ว
สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์นะครับเชือกที่7นะครับ เชือกที่8
ไปแล้ว
ท่านณัฐ เพื่อที่จะ นั่งบนหลังช้างนะครับรออยู่ที่เกยนะครับ เดี๋ยวรอความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้หลังจากที่ท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ พร้อมประจำยังจุดเพื่อขึ้นช้างแล้วนะครับ ขบวนช้างก็จะทยอย นะครับทยอยขึ้น ทยอยเทียบที่เกยตามลำดับนะครับ
เออ ช้างเสียงดีจังเลยอะ
เชือกที่9นะครับ เชือกที่9ขอเรียนเชิญท่าน วีรชัยประเสริฐโสหัวหน้าสำนักงานจังหวัดสุรินทร์และภรรยานะครับ
เดี๋ยวเราจะตามลงไป ตอนนี้เราก็ตามขบวนนะคะ ตามก้นน้องช้างนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปข้างหน้าได้ เพราะว่าช้างเดินแบบเต็มถนนเลยนะคะ อยู่ข้างหลังนู่นก็ยังมีอยู่นะคะ ใจไม่ถึงนี่ไปไม่ได้นะ โอ้แบบใจมากอะ <laughs> ขอตามก้นน้องช้างก็แล้วกันนะคะ อ๋อ ช้างตัวนี้แบบสูงมาก อ๋อ เขารดน้ำพื้นถนนด้วยนะคะ กันน้องช้างแบบร้อนเท้านะคะ ก็เลยต้องรดน้ำ ตอนนี้คือหยุดค่ะ โอ้ แบบหลายมากเลยนะคะ บางเชือกน่าจะไปถึงไกลเลย ต้องตามกันไป เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ลงไปวังทะลุ ไปวังทะลุนะคะ ก็เป็นระยะทางอีกประมาณ 2 กิโลได้เนาะ จะถึง อันนี้ก็จะเป็นงานบวชนาคช้างแบบว่าอลังการยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะคะ โอ้โห สีดอโจโจ้แบบสูงมาก เดี๋ยวรอไปดูข้างหน้านะคะ ขบวนแบบไกลมากเลย โอ้ พ่อใหญ่นี้เราไม่กลัวเลยเนาะ ดูไปเรื่อยนะคะ แต่ละเชือก ว่าจะไปอยู่ข้างหน้ามันจะไปได้ไหมนะคะ เพราะว่าขบวนช้างแบบเยอะ เยอะ เราต้องมีสตินะคะ <laughs> อยู่ระหว่างตรงนี้นะคะ หลายเชือกมาก โอ้ มีห่วงยางด้วย ไม่ใช่ห่วงยาง ล้อรถ เป็นล้อรถด้วย
น่าจะ เป็นล้อรถยกไหม
อันนี้ยิ่งล้อเดียวนะนี่ เราก็จะดูไปเรื่อยๆ ในแบบกลุ่มช้าง เป็นจัดงานที่แบบว่างานช้างอลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้มีแบบว่าท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ มีแต่ตัวแบบหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลย เราก็ไปเรื่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาช้างมานะคะ เราไม่ได้เอาช้างมา ไปนู่นทุกคน อันนี้ก็เป็นขบวนนางรำ ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้น่าจะเป็นนางรำเป็นรำบวงสรวงนะคะ
งานประเพณีหัวช้างถือป้ายงานประเพณีหัวดำช้างประจำปี 2565 ก็จะมีแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสุรินทร์นะครับ และจะมีป้ายชื่อกระทรวงวัฒนธรรม และชื่อจังหวัดสุรินทร์ ชื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็วงโยธวาทิตครับบรรเลงครับเต็มที่เลยครับ ห้ามเงียบ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้อนรับและเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่อยู่ในริ้วขบวนนะคะ
ป้ายบัวขาว
ส่วนวีรวัฒน์
สอง สาม สี่
เรียน นะฮะโรงเรียนสีอาจจะเป็นมิติใหม่นิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ดำดำจริงๆแดงแดง
เชือกที่สี่
แดงเหลืองนะคะพีรวัตรสี
อันนี้อยู่เจ้าหัวนะคะ
นะคะ วันนี้
พี่ควรเคยขี่ต
ถือว่าเป็นโยธวาทิตที่
อนบวชด้วยนะคะ
น่าภาคภูมิใจอีกวงหนึ่งของสุรินทร์เราค่ะ
หลายปีแล้วประมาณ 7 ปีได้
มาครับบารมีคุ้มเกล้าชาไตรชา
6 ปี 6 ปี
นี่คือกระบวนที่สองนะคะเข้ามานะคะ
ชุดจิตอาสาจิตอาสานะฮะ
สี่เชือกแล้วนะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นริ้วธงพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ผู้แต่งกายชุดจิตอาสาพระราชทานนะคะ
นี่ก็เป็นเชือกที่5 นะคะ
รวมถึงขบวนช้างนะคะที่ประดับพระบรมฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวนะคะ
6
และพระบรมฉายาลักษณ์
น้องสมบูรณ์นะคะ
พระราชินีด้วยนะคะ
แล้วนี่ก็เป็น
สง่างามมากๆเลยนะคะตอนนี้
โมเมนะคะเชือกที่7
ช่างภาพก็จะ
เชือกที่ 8
เงยช้างนะฮะช่างภาพและจะพา ขึ้นมา
เชือกที่9นะคะ
ช้างทุกเชือกนะฮะเตรียมที่จะลงในผืนน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
ลงน้ำแม่น้ำมูลเดินชีนี่แหละ นะครับก็เดินอยู่ นี้นะครับ
และตอนนี้นะคะขบวน
อืม
3นะคะก็กำลัง
มันเป็นอนุบาลเด็ก
เข้ามาสู่ บริเวณ ลานพิธีแห่งนี้แล้วนะคะ ยกระดับสู่สากลบนวิถีความเป็นไทยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนที่3 ด้วยนะคะ
น่ารักมากเชือกนี้ เราไม่ได้เอาน้ำฝนเรามานะคะวันนี้ <laughs> น้ำฝนไม่ค่อยได้ออกงาน อันนี้ทองแท่งนะคะ อันนี้ทองคำ
มาแล้วนะคะสจเอกพงศ์
ครับท่านรอง
นะคะ
นพรัตน์ครับรองนายกอบจสุรินทร์มาแล้ว
ค่ะ
อาจารย์สุภาพ มาแล้วจากสุรินทร์ปราสาทวิทยาคาร
ค่ะ ต้อนรับนะคะท่านอดุล คุณาเอกนะคะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดรัตนบุรีด้วยนะคะท่านก็เดินทางมา
น่าเป็น
ตอนนี้ขบวนที่3นะคะยกระดับสู่สากลบนวิถีความเป็นไทยนะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าใน ความเป็นสากลนะคะความเป็นอาเซียนรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนั้นนะคะก็ยังคง
พี่หนุ่มสุรินทร์
มีให้เห็นนะคะและแน่นอนนะคะวัฒนธรรมก็สามารถที่จะหลอมรวมนะคะหลอมมาเป็นหนึ่งเดียวเรารับรู้เรื่องราวของ นะคะแต่ว่าจะเป็น
โอ้โหใส่ชุดสีชมพูสวยมาก ก็เป็นขบวนนางรำนะคะ สูงมากพี่ทันใจ อันนี้ก็จะได้เห็นเกือบทุกเชือกเลยนะคะ โอ้โห ตัวเล็กขี่ช้างตัวใหญ่มาก โอ้โห ชิลมากเลยอะ แล้วก็จะเห็นกันเกือบทุกเชือกเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพลายสารวินหรือเปล่า <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้น่าจะเป็นช้างตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย อ๋อ สีดอ สีดอน้องเพชรหรือเปล่า ใช่ไหม
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนช้างพลวิทยาด้วยนะคะ มาหมดเลย
เห็นพี่กรณ์บอกว่า สีดอโจโจ้เชือกนี้นะคะ เหมือนช้างเก่าของคุณพ่อนะคะ เหมือนพลายศรรามเลยนะคะ สไตล์เหมือนพลายศรราม
สวยงามมากๆเลย แล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีของชาวกุยสุรินทร์ค่ะ
สูงใหญ่นะคะ
นะคะ
โอ้โห ยังมีอีกเยอะนะคะ
ช้าง
เยอะเลยนะคะ
วันนี้ท่านผู้อำนวยการระวีวัฒน์ศรีมารักษ์นะคะนำน้องๆนักเรียนมาร่วมงานมากมายเลยทีเดียวนะคะ
หลายเชือกมาก อ๋อเชือกนี้ โอ้โหนิ่งมากเมื่อเช้าขี่รถผ่านเนี่ยยืนนิ่งเลย
เรียกว่า มาทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้
แสนรู้
ศูนย์คชศึกษานะคะ เป็นอยู่โรงเรียนที่ไหนโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่าพ่อนาคยังมาไม่ครบค่ะคุณพิชิตคะ
อันนี้พังดอกแก้วนะคะ พังดอกแก้ว
ค่ะท่าน
โอ้ ได้ชุดสวยจังเลย
ค่ะ ท่านสจพิชิตแซว
โอ้โห
นะคะ ท่านเหมาะมากค่ะที่เป็นแนว ค่ะวันนี้แต่งกายด้วยผ้าไหมสุรินทร์หลากหลาย
ต่อมาก็จะเป็น มิสแกรนด์สุรินทร์นะคะ
นะคะ
ก็จะขี่น้องช้างเชือกนี้ เป็นช้างที่นิ่งเนาะ เชือกทีนี้นิ่งมากเลย
ค่ะคุณแม่ชมณีนะคะ ค่ะ
โอ้โห
นั่นไงคะมาแล้ว
นี่ยังมายังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด
ไปไม่ได้อ่ะประชาสัมพันธ์ต้องเก็บรายละเอียดในการเอาไปประชาสัมพันธ์ให้ครบถ้วนนะคะค่ะเชิญเลยนะคะคึกคักมากค่ะวันนี้อบอุ่นประทับใจมากๆนะคะชาวจังหวัดสุรินทร์ของเราภาคภูมิใจในการนำเสนอภาพแห่งความประทับใจนะคะที่แสดงถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ผ่านงานประเพณีบวชนาคช้างจังหวัดสุรินทร์ปี
โอ้
2566
<laughs> น้องบี้ น้องบี้นะคะ แม่เลิศรัก
แบบนี้เห็นไหมคะว่าพอเราเริ่มมีการ
เออ
คึกเลยนะคะ
ลอยน้ำเลย บี้ลอยน้ำเก่ง นิ่งมากเวลาลงน้ำ
ค่ะ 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 ค่ะดูแลความเรียบร้อยนะคะเรียกว่าเป็นพ่องานตลอดเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้คำเมืองนะคะ
ยังไม่ครบถ้วนนะคะยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะเพราะในส่วนของพระคุณเจ้านะคะแล้วก็รวมไปถึงเหล่าบรรดาญาติของ
คำเมืองนะคะ
นาคนะคะก็จะนั่งช้างเข้าสู่บริเวณด้วยนะคะสำหรับญาติที่นำสิ่งของเป็นเครื่องเซ่นไหว้นะคะนำมา
อันนี้เขาก็เตือนนะคะเพราะว่า
ท่านสามารถที่จะนำมาร่วม
ช้างแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะคะ
นะคะ เราได้เตรียมโต๊ะ
เราจะถอยแล้วก็ต้องถอยออก
ที่จะวางเครื่องเซ่นไหว้อยู่บริเวณหน้าศาลปู่ตานะคะก็สามารถนำมาจัดวางได้เลยค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
นาคนั่งทุกเชือกนะ ช้างที่มีนาคนั่งทุกเชือก ให้ทุกเชือกลงน้ำได้ณบัดนี้ เพราะเราจะมี
<laughs> ลงน้ำได้นะคะ
ภาพประวัติศาสตร์ที่มีแห่งเดียวในโลก
อ่ะ อันนี้ทรงเสด็จนะคะ <laughs> ช้างวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อขี่นะคะ ช้างวัด ช้างวัดก็พระขี่นะคะ อ่ะ สุดท้ายงามนะคะ แห่งหมู่บ้าน 20 หลังนะคะ เออ สุดท้ายเลยนะคะ เออ โอ้โห เออ เชือกสุดท้ายนะคะ สุดหล่อ
สำคัญนะคะเป็น
ลงไปแล้วนะคะ
อยากให้ทุกท่านนะคะได้เห็นความประทับใจ ดังนั้นก็ขอเชิญนะคะความพร้อมเพรียงของช้าง
เยอะมากนะคะ
ที่มีพ่อนาคนั่งอยู่บนหลังช้างนะคะ
ก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ